นิทานธรรมสอนถึงผลของการกระทำตอน หลอกต้มชาวบ้าน กราบคารวะองค์มารดา กราบคารวะเทพพุทธพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ขอบคุณท่านผู้อาวุโส ขอบคุณอาจารย์ถ่ายทอดธรรม และญาติธรรมทุกท่าน ผมเกิดในสมัยราชวงศ์ชิง เป็นคนมณฑลเจียงซู อายุ 40 ปี ชื่อเหวินเม่าแซ่หลิวตอนเป็นมนุษย์ผมไปเรียนไสยศาสตร์คาถาอาคม การเขียนยันต์ การทำนายทายทักต่างๆ เดิมทีผมตั้งใจจะทำตนเป็นประโยชน์ต่อสังคม ต่อมาถูกกิเลสตัณหาครอบงำ เลยเปลี่ยนความคิดเป็นเอาประโยชน์จากสังคม ผมตั้งตัวเองเป็นอาจารย์ โดยอ้างว่าเป็นศิษย์รุ่นที่เท่าไหร่ของปรมาจารย์จางเทียนซือ โดยตั้งสำนักรับบริการรักษาโรค ปัดรังควานทำนายโชคชะตา อวดอ้างว่ามีอิทธิฤทธิ์สามารถติดต่อกับผีสาง เทวดาได้ มีผู้มีศรัทธาหลงเชื่อมารับบริการเป็นจำนวนมาก ซึ่งถูกกอผมหลอกต้มเอาทรัพย์สินเงินทองไปไม่น้อย ผู้หญิงบางรายยังถูกผมทำลายความสาวอย่างผิดศีลธรรม บางครั้งผมทำเป็นเข้าทรงเพื่อหลอกเอาเงินทองก็มี โดยเฉพาะการรักษาโรค เกิดการผิดพลาดสั่งยาผิด ทำให้คนตายไปหลายราย เสร็จแล้วก็นำศพไปฝังอย่างลวกๆ แล้วพูดหลอกกับครอบครัวของคนตายว่าฟ้าเบื้องบนนำไปจุติบนสวรรค์แล้วไม่ต้องเป็นห่วง เรื่องศพผมจะจัดการให้ทุกอย่าง และยังหลอกเอาเงินโดยบอกว่าจะเอาไปซื้อที่อยู่บนสวรรค์ให้ผู้ตาย ซึ่งก็มีคนหลงเชื่อ ยิ่งถลำยิ่งลึก การสร้างบาปกรรมหารู้ไม่ว่าช้าเร็ว กรรมย่อมต้องสนอง คนทำความชั่วฟ้าจะไม่ทราบได้อย่างไร เทพตรวจการได้นำความชั่วของผมไปรายงานเบื้องบนตั้งนานแล้ว ผมจึงถูกตัดทอนอายุขัย เดิมทีผมสามารถอยู่ไปถึง 64 ปี ถูกตัดอายุ2รอบตอนอายุ 40 ปี ได้ป่วยด้วยโรคร้าย มีฝีขึ้นเต็มตัว ส่งกลิ่นเหม็นคลุ้ง นี่คงเป็นกรรมสนองของผมด้วยตัวผมเหม็น จึงไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ไม่มีใครมาเหลียวแลผม ก่อนตายผมยังหลงยึดมั่นไม่ยอมปลงไม่ยอมสำนึกผิดตอนที่ทุกข์ทรมาจากโรคายอ ผมเที่ยวโทษฟ้าโทษดิน ในที่สุดก็ตายอย่างน่าอนาถ ตายแล้วผมทูตขาวดำจับไปที่ยมโลกท่านยมบาลได้ตรวจดูบัญชีบาปของผม เห็นประพฤติต่ำทรามต่างๆของผม ก็พูดด้วยความโมโหว่าอย่ามีชีวิตนอกจากไม่ได้ทำคุณประโยชน์แก่สังคม ยังเที่ยวใช้วิชามาหลอกลวงเอาทรัพย์สินชาวบ้าน และทำลายผู้หญิงอย่างผิดศีลธรรม เขียนยันต์ และจ่ายยาส่งเดชทำให้มีคนเสียชีวิต มีความผิดใหญ่หลวงไม่อาจให้อภัย ตลอดชีวิตผมทำแต่ความชั่วช้า นอกจากจะไม่รู้จักกลับตัวใหม่แล้ว ยังโทษฟ้าโทษดิน ท่านยมบาลตัดสินให้ผมตกนรกรับโทษทัณฑ์ต่างๆ และยังต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเสวยความทุกข์ทรมาน ตอนนี้รับโทษอยู่ที่นรกควักหัวใจ ต้องถูกผ่าอกควักหัวใจ วันหนึ่งวันหนึ่งสลบแล้วสลบอีก เจ็บปวดทรมานเหลือจะกล่าว ผมเห็นปัจจุบันคุณธรรมเสื่อมโทรม คนส่วนใหญ่ทำแต่ความชั่วร้าย วันนี้ผมจึงถือโอกาสเล่าประวัติชีวิตและกรรมสนองอันทุกข์ทรมาน เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจแก่ชาวโลก ขอให้ชาวโลกจงดูผมเป็นบทเรียน อย่าได้เดินตามรอยผม เวลามีจำกัดไม่กล้ารบกวนนาน กราบลาองค์มารดาและเทพ พุทธพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย